ถอดแบบกันมาเป๊ะเลยแหละค่ะสำหรับคุณแม่ลูกนางแบบพอลล่าเทเลอร์และน้องไลลา ที่ควงกันไปเดินแฟชั่นโชว์กระเป๋าในงานเปิดตัวสุวิมลเบบี้ซึ่งงานนี้สาวพอลล่าก็ยังออกมาเผยให้ฟังว่าตอนนี้ได้ย้ายครอบครัวไปอยู่ที่ฮ่องกงค่ะ ซึ่งเป็นบ้านเกิดของสามีเอ็ดเวิร์ดเรียบร้อยแล้ว และในอนาคตก็ plan ไว้ว่าจะให้ลูกๆเรียนหนังสือที่นั่นด้วย ส่วนแฟนๆที่กลัวว่าสาวพอลล่าจะปลีกตัวจากวงการบ้านเราไปเลยหรือเปล่า งานนี้เจ้าตัวยืนยันว่ายังคงบินกลับมารับงานได้เหมือนเดิมค่ะ ก่อนที่น้องไลลาจะขอแย่งซีนคุณแม่ด้วยการอวดความน่ารัก ว่าตอนนี้สวมบทเป็นพี่สาวที่ดีช่วยเลี้ยงน้องลูก้าอีกด้วยค่ะ
ไลลาช่วยเลี้ยงลูก้าไหมคะไลลาช่วยทำอะไรคะ
ค่ะ ช่วยยังไงคะ ช่
ถึงเวลาได้พูดแล้ว
วยป้อนนมลูก้าค่ะ
แล้วลูก้าชอบกินไหมคะ
ชอบกินมากเลยค่ะ
เลี้ยงน้องเก่ง
แล้วก็ลูก้าหลับเวลาด้วยนะคะ
จริงๆนะเดี๋ยวเราจะอยู่ฮ่องกงแต่ว่ากลับมาคงแบบพวก weekend หรือกลับมาเหมือนงานพิเศษอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพิ่งย้ายไป weekend ที่แล้วเอง เลือกให้ครอบครัวอยู่ด้วยกันดีกว่าค่ะ ใช่ถ้าเราอยู่นี่คือมันก็แยกกันอยู่ ยังไงมันก็ต้องวันนึงก็ต้องอยู่ด้วยกัน อันนี้เราคบกันมา 6 ปีแล้วไม่เคยอยู่ด้วยกันเลย <laughs> อันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกถูกต้องค่ะ